เริ่มต้นเรื่องแรกของวันนะครับด้วยเรื่องการเมืองที่ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องร้อนแรงที่สุดของวันนะครับนั่นก็คือเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาเขาใหญ่นะครับคำว่าปฏิญญาเขาใหญ่นั้นเป็นคำซึ่งแน่นอนว่าเป็นคำที่ผู้สื่อข่าวใช้นะครับในการพูดถึง เหตุการณ์ที่คุณทักษิณและคณะนั้นได้มีการรวมตัวกันนะครับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งของคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับของ บุคคลสำคัญทางการเมืองหลายต่อหลายคนนะครับการถ่ายภาพร่วมกันของบุคคลสำคัญทางการเมืองอาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าบังเอิญคนที่ถ่ายอยู่ในรูปทั้งหมดนั้นไม่ใช่คนที่มีอิทธิพลทางการเมืองนะครับแบบเปิดเผยและไม่เปิดเผยจำนวนมากนะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีใครบ้างที่อยู่ในรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนว่ากำลังจะกลับมามีบทบาททางการเมืองอย่างเปิดเผยทันทีที่พ้นสถานะของนักโทษนะครับในวันที่ 22 สิงหาคมคุณอนุทินนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับเสี่ยกลางคุณสารัตน์นะครับ CEO ของปตท.แห่งประเทศไทยนะครับบุคคลที่อยู่ในภาพทั้งหมดนี้เป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองที่ถือว่าเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงทางการเมืองแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจตัวจริงที่กำหนดชะตากรรมของประเทศทั้งสิ้นนะครับคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภคุณ นะครับคุณ สมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับคุณทักษิณชินวัตรและคนอื่นๆเองการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญเหล่านี้นะครับเป็นบรรยากาศทางการเมืองที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากนะครับว่าวันนี้เราเห็นนัยยะทางการเมืองอะไรบ้างจากการปรากฏตัวของคนเหล่านี้แล้วก็การรวมตัวของคนเหล่านี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วคนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อย ทำอะไรโดยไม่คิดนะครับเวลามีการเคลื่อนไหวมีการแสดงออกในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งของคนเหล่านี้นั้นทุกครั้งเวลาเขาจะปรากฏตัวหรือเวลาจะมีการถ่ายรูปร่วมหมู่กันนั้นคือการสื่อสารทางการเมืองต่างๆให้กับ สื่อให้กับประชาชนเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการรวมตัวกันนะครับของคนเหล่านี้ในด้านหนึ่งนั้นมันมีนัยยะทางการเมืองว่า คุณทักษิณณเวลานี้กำลังทำสิ่งที่หลายคนพูดกันจริงๆนะครับนั่นก็คือคุณทักษิณกำลังพยายามที่จะรวบรวมองคาพยพต่างๆของคุณทักษิณกลับเข้ามามีบทบาททางการเมืองภายใต้การนำของคุณทักษิณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่ปรากฏตัวในรูปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ อนุทินชาญวีรกูลนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภนั้นล้วนเป็นนักการเมืองเก่านะครับที่ในช่วงรุ่งเรืองถึงขีดสุดของคนเหล่านี้นั้นคนเหล่านี้สามารถกำหนดชะตากรรมของประเทศได้นะครับว่า ประเทศไทยควรจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนประเทศไทยควรจะเป็นประเทศที่ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับและประเทศไทยเป็นประเทศที่ใครควรจะเป็นฝ่ายค้านตลอดกาลนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าการปรากฏตัวของนักการเมืองรุ่นปู่หรือนักการเมืองรุ่นลุงนะครับเหล่านี้ก็คือการปรากฏตัวของนักธุรกิจใหญ่ของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทกอล์ฟนะครับซึ่งก็เชื่อมโยงไปสู่ InTouch และ Advance ด้วยนะครับหรือการตีกอล์ฟร่วมกันของคุณอนุทินแล้วก็คุณทักษิณแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้คือสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนว่าประเทศไทยวันนี้กำลังเข้าสู่เฟสใหม่ของการควบแน่นทางอำนาจนะครับระหว่างอำนาจทางการเมืองของนักการเมืองรุ่นเก่าอย่างคุณทักษิณนะครับกับนักการเมืองรุ่นที่อาจจะใช้คำว่ารุ่นเก่าไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่นักการเมืองรุ่นใหม่นะครับอย่างคุณอนุทินนะครับซึ่งสามารถเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ต่อไปยัง คุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภได้นะครับสามารถเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ต่อไปยัง คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์และนักการเมืองรุ่นเก่าคนอื่นๆได้นะครับแปลว่าวันนี้นะครับเรากำลังเห็นการรวมตัวของนักการเมืองรุ่นเก่าจำนวนมากที่ไม่ได้ปกปิดการมีสายสัมพันธ์พิเศษกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่เป็นกลุ่มทุนที่ตอนนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยนะครับและไม่ได้มีการปกปิดนะครับความสัมพันธ์ซึ่งมีลักษณะข้ามพรรคของนักการเมืองเหล่านี้นะครับคุณ ทักษิณเพื่อไทยคุณอนุทินภูมิใจไทยคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภชาติพัฒนานะครับทั้งหมดนี้อยู่คนละพรรคกันต้นสังกัดแตกต่างกันแต่ว่าสามารถรวมตัวกันได้โดยมีคุณทักษิณเป็นศูนย์กลางดังนั้นวันนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นนะครับคือการก่อตัวของจักรวาลทางการเมืองที่มีคุณทักษิณเป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งสามารถจะรวมพลังข้ามพรรคได้นะครับแล้วในการรวมพลังข้ามพรรคนี้น่าสนใจนะครับว่าพลานุภาพคุณทักษิณที่จะรวมพลังข้ามพรรคนั้นยิ่งใหญ่นะครับจน แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับเลขาพรรคนั้นก็ไม่ได้ไปปรากฏตัวร่วมเฟรมนะครับกับคุณทักษิณ ที่เขาใหญ่นะครับในภาพชุดที่มีทั้งคุณทักษิณมีทั้งเสี่ยกลางมีทั้งคุณสุวัฒน์มีทั้งคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ปรากฏตัวร่วมกันเพราะมันเป็นบรรยากาศทางการเมืองที่น่าสนใจนะครับว่าผู้มีอำนาจตัวจริงในประเทศนี้คือใครนะครับผู้ที่กุมชะตากรรมในประเทศนี้ตัวจริงคือใครไม่ใช่เลขาพรรคเพื่อไทยนะครับหรือไม่ใช่คนอื่นๆนะครับที่มีตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการแต่ว่าผู้มีอำนาจตัวจริงในประเทศนี้คือกลุ่มนักการเมืองเก่านะครับที่มีความสัมพันธ์พิเศษความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับกลุ่มทุนการเมืองต่างๆนะครับซึ่งจะ เป็นหลักฐานนะครับของการ สร้างเครือข่ายของคุณทักษิณนะครับในเวลาที่คุณทักษิณกำลังจะกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะครับนี่คือด้านที่หนึ่งของสถานการณ์การเมืองวันนี้ปฏิญญาเขาใหญ่กำลังเป็นสิ่งที่สื่ออย่างคุณวาสนานานุ่วมเอามาแซวนะครับว่านี่คือปฏิญญาเขาใหญ่หรือไม่นะครับแน่นอนว่าคุณทักษิณและพวกไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณแพทองธารนะครับ หรือว่า คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนั้นไม่มีใครเรียกการรวมตัวของตัวเองว่าเป็นปฏิญญาเขาใหญ่อย่างแน่นอนนะครับแต่คำคำนี้นะครับมีนัยยะของการแสดงเห็นถึงกลุ่มอำนาจใหม่ซึ่งเป็นการรวมตัวของขาใหญ่ของประเทศไทยนะครับดังนั้นปฏิญญาเขาใหญ่เป็นคำซึ่งสื่อสร้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนี่คือการรวมตัวของขาใหญ่นะครับที่มีบทบาทอยู่เบื้องหลังการเมืองไทยนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเมืองเก่าที่ประชาชนไม่อยากเห็นนะครับและเป็นสัญญาณของการเมืองที่ ในแง่หนึ่งก็น่าเศร้าใจนะครับในแง่หนึ่งก็น่าหดหู่ใจเพราะว่าประเทศไทยนะครับคนไทยไปเลือกตั้งปี 66 เพราะว่าความอยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่า1ปีหลังการเลือกตั้งปี 66 นะครับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนำมาสู่การสถาปนาอำนาจนำของคุณทักษิณ แล้วก็การสถาปนาอำนาจนำของคุณทักษิณนั้นนำมาสู่ระบบที่คุณทักษิณนั้น สามารถจะรวมตัวนะครับกับเครือข่ายอื่นๆนะครับที่เป็นพวกพ้องเก่าของคุณทักษิณได้นะครับแล้วก็ทำให้นะครับคุณทักษิณนั้นกลายเป็นศูนย์กลางจักรวาลของการเมืองไทยไปนะครับภาพแบบนี้ในแง่การเมืองนั้นเป็นฝันร้ายสำหรับประชาชนนะครับเพราะประชาชนอยากเห็นการรวมตัวของการเมืองเพื่อประชาชน ไม่ใช่การเมืองของการทำงานทางการเมืองแบบการเมืองรุ่นเก่าแต่วันนี้นะครับเราไม่เห็นบรรยากาศทางการเมืองแบบนั้นอีกต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะคุยกันต่อนะครับขอบคุณนะครับท่านที่ดูอยู่แล้วก็กดไลค์เรียบร้อยนะครับกดติดตามเรียบร้อยนะครับวันนี้ทุกท่านเหมือนบ่นเหมือนกันว่า YouTube ไม่แจ้งเตือนไลฟ์เลยนะครับงงกับระบบ YouTube จริงๆเดี๋ยวอาจจะต้องนะครับถาม YouTube ว่าวันนี้ระบบเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่า ถาม พวกสื่อที่อื่นนะครับเมื่อกี้ inbox ถามกันก็ได้คำตอบว่าหลายช่องก็เจอปัญหาแบบนี้จริงๆนะครับไม่ใช่ผม คนเดียวนะครับที่เจอปัญหานี้นะครับมีหลายคนก็เล่าให้ฟังว่าเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่เช็คแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าเจอปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้นะครับขออนุญาตไม่บอกว่าที่ไหนบ้างแล้วกันนะครับแต่ว่าหลายช่องก็ inbox มาว่าเจอปัญหาเดียวกันนะครับดังนั้นน่าจะเป็นปัญหาของระบบสักอย่างของ YouTube ที่ ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับกลับมาสู่เรื่องของเรากันต่อนะครับว่าการรวมตัวของกลุ่มขาใหญ่นะครับซึ่ง มีฉายาว่าเป็นปฏิญญาเขาใหญ่เนี่ยนะครับในสุดแล้วเนี่ยนะครับมันคือสัญลักษณ์ว่านักการเมืองนะครับกลุ่มการเมืองเก่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณทักษิณนะครับจากพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับนักการเมืองกลุ่มนะครับ อื่นๆชาติพัฒนากล้านะครับหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจการเมืองนะครับที่ อยู่ในรูปทั้งหมดนั้นนะครับก็คือสัญลักษณ์ว่าการรวมตัวแบบนี้กำลังเกิดขึ้นเครือข่ายการเมืองใหม่ในยุคที่คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยกำลังก่อตัวขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเครือข่ายทางการเมืองที่ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะครับว่าทำไมมันถึงมีความพยายามขัดขวางพรรคก้าวไกลไม่ให้จัดตั้งรัฐบาลนะครับในด้านหนึ่งนั้นคนเหล่านี้มีความเป็นพวกพ้องกันมีความเป็นองคาพยพกันมีความเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับคนถึงขั้นจะตีกอล์ฟร่วมกันได้เป็นคนที่จะต้องมีความสัมพันธ์พิเศษกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือวาระของคนเหล่านี้จะเป็นอะไรนะครับระหว่าง การทำงานต่างๆเพื่อประชาชนหรือว่าการทำงานต่างๆเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของนักการเมืองรุ่นเก่านะครับกับกลุ่มการเมืองต่างๆนานานี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับบรรยากาศการรวมตัวของฝ่ายคุณทักษิณแบบนี้เกิดขึ้นท่ามกลางคดีของคุณเศรษฐานะครับซึ่งกำลังจะมีการตัดสินในวันที่ 24 ที่จะถึงนี้นะครับแล้วคดีคุณเศรษฐานั้นเป็นคดีที่ เริ่มมีมุมมองมากขึ้นเรื่อยๆว่าคุณเศรษฐานั้นอาจจะไม่รอดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งในคนที่ยืนยันแบบนั้นก็คือ คุณวีระธีรพัฒน์นะครับซึ่งมีการพูดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าตอนแรกนะครับคิดว่ากรณีของ คุณเศรษฐาคดีคุณเศรษฐาถือหุ้นสื่อนั้นคุณวีระพูดเอาไว้ในรายการ คุยให้คิดนะครับของไทย PBS นะครับบอกว่าแหล่งข่าวของคุณวีระเนี่ยเขาระบุอย่างนี้นะครับว่า โอกาสที่คุณเศรษฐาจะรอดคดีเนี่ย 30% แต่โอกาสที่คุณเศรษฐาจะไม่รอดคดีเนี่ยมันมีถึง 70% นะครับเป็น 70% ที่คุณเศรษฐาจะไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นสำคัญที่ตอนนี้กลายเป็นชนวนความกังวลของฝ่ายคุณทักษิณลึกๆอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเศรษฐาในวันที่ 24 สิงหาคมดังนั้นการออกมาปรากฏตัวของคุณทักษิณและพวกนั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นการโชว์พลังว่าคุณทักษิณกลับมาแล้วและคุณทักษิณยังแข็งแรงอยู่นะครับใครก็ตามที่ต้องการจะวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณใครที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจของคุณทักษิณนั้นขอให้ระลึกเอาไว้เสมอนะครับว่าเบื้องหลังของคุณทักษิณคือใครเบื้องหลังคุณทักษิณนั้นมีผู้มีอิทธิพลกลุ่มไหนบ้างที่สนับสนุนคุณทักษิณอยู่และมันคือสัญญาณนะครับให้หลายคนย้อนรำลึกไปถึงบรรยากาศทางการเมืองยุคเก่าๆสมัยที่ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็ไทยรักไทยนะครับมีโอกาสกินรวบประเทศนะครับซึ่งก็ เป็นยุคของการใช้ ทุนนะครับการใช้ผู้มีอำนาจในการปกปิดสื่อปิดกั้นสื่อนะครับในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นที่ทราบกันดีในหมู่คนทำสื่อว่าสื่อไหนก็ตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณนะครับก็จะเป็นสื่อที่ถูกข่มขู่นะครับไม่ว่าจะด้วยการใช้อำนาจรัฐคุกคามนะครับไม่ว่าจะด้วยการใช้ กลุ่มผู้มีอิทธิพล ไปขู่โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นการใช้การยัดคดีนะครับต่างๆนานาในยุคที่คุณทักษิณมีอำนาจสูงสุดในยุคไทยรักไทยปลาย 48 กับ 49 นั้น ประเทศไทยนะครับมีการเลือกตั้งก็จริงแต่ว่าสื่อไม่สามารถทำงานอย่างมีอิสระเสรีได้นะครับสื่อไหนวิจารณ์คุณทักษิณก็จะจบด้วยการถูกคดีจะจบด้วยการถูกโจมตีจะจบด้วยการ ถูกคนเข้าไปประทุษร้ายนะครับรวมทั้ง จบด้วยการนะครับข่มขู่ว่าจะตัดโฆษณาต่างๆนานาแบบนั้นแบบนี้เพราะฉะนั้นภาพของคุณทักษิณนะครับที่มีการรวมตัวกับนักธุรกิจใหญ่ของประเทศนะครับและนักการเมืองรุ่นเก่าของประเทศทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพซึ่ง สำหรับคนที่ทันการเมืองวันนี้นะครับคนที่ทันการเมืองในยุคที่ คุณทักษิณเคยยิ่งใหญ่นั้นเห็นแล้วอาจจะต้องยอมรับว่าสามารถจะหวาดผวาได้นะครับเพราะว่า เป็นการเห็นในบรรยากาศที่อาจจะเป็นไปได้ที่การคุกคามสื่อในยุคที่เคยเกิดขึ้นแบบในยุคไทยรักไทยนั้นจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งใน ประเทศไทยของเรานะครับนี่แหละคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ คุณพุซซี่แคทบอกว่าขนาดสุลต่านนิติพลยังไม่มาแสดงว่าYouTube มีปัญหาจริงๆนะครับคุณโซเมตบอกว่าต้องเข้าไปที่ไลฟ์สดแล้วไปที่ค้นหาใส่ชื่อช่องถึงเด้งออกมานะครับบอกว่าขนาดค้นหาในช่องยังไม่ขึ้นแย่จริง YouTube เนี่ยนะครับก็มีคน inbox บอกว่าไม่มีไลฟ์นะครับไม่ใช่นะครับจริงๆมีไลฟ์อยู่นะครับเป็นระบบของ YouTube ที่มี Error นะครับไม่แน่ใจว่าเกิดเพราะอะไรนะครับ ก็มีคน inbox มานะครับว่าไม่เห็นไลฟ์ขึ้นนะครับไม่ต้อง inbox มาบอกผมนะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วมันเป็นปัญหาที่ระบบของ YouTube เมื่อเป็นปัญหาที่ระบบ YouTube ผมไม่มีความสามารถแก้ไขได้นะครับได้บอกไปตั้งแต่เริ่มรายการแล้วนะครับว่าวันนี้ระบบหลังบ้านของ YouTube มีปัญหาแล้วก็มีคน inbox มาบอกว่าไลฟ์ไม่ขึ้นไลฟ์ไม่ขึ้นผมทราบแล้วครับว่าไลฟ์ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถแก้อะไรได้ในเวลานี้นะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าเป็นระบบ YouTube นะครับที่มันไม่ขึ้นนะครับบอกผมไปนะครับผมก็แก้ไม่ได้ นะครับบอกผมก็แก้ไม่ได้ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่กังวลนะครับและทุกคนที่ทักเข้ามาแต่ว่าวันนี้ระบบ YouTube มันไม่มีการแจ้งเตือนนะครับผมไม่สามารถแก้อะไรได้ไม่ได้เป็นความผิดของผมนะครับต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่ายิ่งบอกเยอะเนี่ยผมจะยิ่งเสียสมาธินะครับผมทราบปัญหานี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแล้วก็พยายามแก้นะครับโดยมีการเริ่มไลฟ์ใหม่นะครับแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบนะครับก็ นะครับมันไม่มีการแจ้งเตือนนะครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีคน inbox มาผมต้องตอบนะครับผมขอตอบหน่อยแล้วกันว่าเลิกส่งมาได้แล้วนะครับ ไม่ไหวครับมันส่งมันประมาณ20คนกระหน่ำส่งมาเนี่ยนะครับผมทำงานไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะผมแจ้งตอบไปแล้วนะครับมีคนส่งมา20คนเนี่ยนะครับแล้วผมต้องอ่านหมดเนี่ยนะครับผมทำอะไรไม่ได้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ เข้ามานะครับบอกว่าทุกคนแก้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กันนะครับก็เนี่ยแหละครับ ไม่มีการแจ้งเตือนจริงๆนะครับทุกคนก็คอมเมนต์เหมือนกันหมดเป็นระบบที่ YouTube มันมีความผิดพลาดนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนได้เป็นห่วงนะครับถ้าใครเป็นห่วงก็สนับสนุนด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้หรือว่า สแกน QR code หรือธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับหรือสนับสนุนเข้ามาทางYouTube Super Chat นะครับวันนี้เรารอการสนับสนุนอยู่มี2ท่านนะครับคือคุณซักกะลี่และคุณนิโคลาลี่นะครับแต่ว่าท่านอื่นๆนะครับใครต้องการจะสนับสนุนก็ ส่งความสนับสนุนเข้ามาได้นะครับวันนี้ YouTube มีปัญหาเรื่องการแจ้งเตือนนะครับทั้งระบบนะครับไม่ใช่ที่ผมคนเดียวนะครับแต่หลายที่ก็เจอปัญหาคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นบทบาทคุณทักษิณวันนี้นะเป็นบทบาทที่ในแง่หนึ่งอันตรายนะครับเพราะว่ามันสะท้อนถึงโอกาสที่ต่อไปนี้สื่อจะทำงานวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างเต็มที่นั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับว่าจะมีการ ขู่มีการคุกคามผ่านการขู่ว่าจะตัดสปอนเซอร์นะครับขู่ว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้แบบที่เคยเกิดขึ้นในยุคคุณทักษิณหรือเปล่าเพราะว่าเบื้องหลังคุณทักษิณที่ยืนอยู่ด้วยกันวันนี้คือนักธุรกิจกลุ่มที่ร่ำรวยเบอร์ต้นๆของประเทศไทยและมีธุรกิจต่างๆมากมายมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจอะไรก็ตามแต่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับบรรยากาศประเทศแบบนี้แต่ว่าในแง่การเมืองน่าสนใจนะครับว่าขณะที่คุณทักษิณรวมตัวโชว์พลังแบบนี้ขณะที่คุณเศรษฐานั้นถูกมีการประเมินโดยคุณวีระธีรพัฒน์หรือว่าพี่วีระว่าโอกาสที่เศรษฐาจะไม่รอดมีสูงถึง 70% แบบนี้นะครับกลุ่มที่รวมตัวต่อต้านคุณทักษิณหรือประกาศตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณนั้นก็ดูเหมือนจะมีการรวมตัวกัน มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งว่าการรวมตัวของคุณวันอยู่บำรุงนะครับกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นการรวมตัวที่น่าสนใจนะครับ ในภาพกว้างๆคนอาจจะมองว่า คุณวันอยู่บำรุงหมดราคานะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหมดราคาแต่ในภาพด้านลึกมันคือการรวมตัวของคนแค้นทักษิณชินวัตรคนแค้นนายใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้าและเป็นคนแค้นที่รู้เรื่องราวลึกๆของคุณทักษิณอย่างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับหรือเรื่องของการ รอดหรือไม่รอดคดีความต่างๆเพราะฉะนั้นการรวมตัวของพลเอกประวิตรกับคุณวันอยู่บำรุงหรืออาจจะหมายถึงคุณเฉลิมอยู่บำรุงต่อไปในอนาคตเนี่ยมันคือการรวบรวมนะครับกลุ่มนักการเมืองแนวลับลวงพลางจากทุกค่ายโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่บ้านป่ารอยต่อบ้านป่ารอยต่อกลายเป็นศูนย์รวมคนแค้นบ้านจันทร์ส่องหล้ารอจังหวะพลิกผันทางการเมืองนะครับแล้วก็เป็นการรอจังหวะที่คดีคุณเศรษฐา ถูกยื่นโดยกลุ่มสวชุดเก่าซึ่งถูกมองว่าเป็นคนของพลเอกประวิตรแล้วก็จะให้การตัดสินอนาคตคุณเศรษฐานั้นอยู่โดยองค์กรอิสระซึ่งถูกมองว่าเป็นคนของพลเอกประวิตรด้วยเพราะฉะนั้นในแง่การเมืองนะครับเราเห็นการสู้กันของการเมืองเก่า2แบบแบบที่1คือฝ่ายคุณทักษิณซึ่งตอนนี้มีการรวมตัวกับคุณอนุทินมีการรวมตัวกับนักธุรกิจใหญ่ต่างๆคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภต่างๆและอีกแบบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งคือคุณพลเอกประวิตรนะครับกับคุณเฉลิมซึ่งมีการแมทชิ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเฉลิมเดินทางออกจากฝ่ายคุณทักษิณไปอยู่บ้าน ป่ารอยต่อนะครับในแง่การเมืองนั้น น่าเกรงขามไหมคำตอบคือมีความน่าเกรงขามเพราะว่าพลเอกประวิตรเองนั้นประกาศตัวเป็นคนที่ไม่อยู่ฝ่ายคุณทักษิณอย่างชัดเจนนะครับ เป็นคนที่นะครับ อยู่รวมตัวนะครับกับฝ่ายซึ่งไม่ต้องการคุณทักษิณอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็พลเอกประวิตรพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนับตั้งแต่คุณทักษิณคุณเศรษฐาเป็นนายกนั้นไม่เคยร่วมสังฆกรรมนะครับกับ ฝ่ายคุณเศรษฐาเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การเมืองเป็นการเมืองที่กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยเป็นสองขั้วขั้วคุณทักษิณนะครับมีคุณอนุทินอยู่ข้างตัวเองมีคุณสุวัจน์มีกลุ่มธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดของประเทศตัวเองอยู่ขณะที่ขั้วพลเอกประวิตรและคุณเฉลิมนั้นยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามีขุมกำลังนักการเมืองไหนอยู่ด้วยอีกบ้างนอกจากกลุ่มพลเอกประวิตรและกลุ่มคุณเฉลิมอยู่บำรุงในแง่ขั้วทางการเมืองเนี่ยฝั่งพลเอกประวิตรอ่อนแอกว่าฝ่ายคุณทักษิณอย่างแน่นอนในแง่แบ็คทางธุรกิจนั้นการที่คุณทักษิณตีกอล์ฟกับเจ้าของกัฟนะครับตีกอล์ฟกับเจ้าของอินทัชตีกอล์ฟกับเจ้าของแอดวานซ์ได้นั้นฝั่งพลเอกประวิตรและคุณเฉลิมไม่มีทางสู้คุณทักษิณได้อย่างแน่นอนแต่ที่ฝั่งคุณประวิตรและคุณเฉลิมสามารถสู้ได้คือ ความ รู้เรื่องความลับของคุณทักษิณในด้านต่างๆนะครับที่ มีมากนะครับแล้วก็ทำให้ นี่อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ คุณทักษิณถึงต้องแสดงพลังของตัวเองออกมานะครับการที่คุณทักษิณไปตีกอล์ฟแล้วมีการระดมคนมาอยู่กับคุณทักษิณอย่างเอิกเกริกเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอนเป็นการระดมพลจงใจโชว์ภาพในเวลาที่พลเอกประวิตรกับคุณ เฉลิมจับมือกันนะครับซึ่งก็แปลว่าในแง่กลยุทธ์เฉพาะหน้าพลเอกประวิตรกับคุณเฉลิมเนี่ยเตรียมตัววางแผนนะครับเปิดศึกถล่มนายใหญ่อย่างแน่นอนนะครับเป็นการรวมตัวกันของคนที่ถูกทิ้งจากบ้านจันทร์ส่องหล้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะศึกการเมืองวันนี้เป็นศึกการเมืองของกลุ่มการเมืองเก่าที่ เราได้เห็นนะครับนักการเมืองสไตล์พลเอกประวิตรนักการเมืองสไตล์คุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับกับนักการเมืองสไตล์คุณทักษิณนะครับนักการเมืองสไตล์คุณ สมพงษ์นะครับนักการเมืองสไตล์คุณอนุทินนะครับที่ จับมือกันนะครับเล่นการเมืองในแบบการเมืองเก่ากันแน่นอนว่าการเมืองแบบนี้ไม่สร้างสรรค์นะครับแต่เป็นการเมืองที่มันนะครับสำหรับประชาชนที่เราได้เห็นบรรยากาศการเมืองแบบนี้นะครับนั่นคือบรรยากาศทางการเมืองที่ นักการเมืองนั้นเขาขัดแย้งกันนะครับเขาแย่งอำนาจกันนะครับเขา ปะทะกันนะครับแล้วเขาก็เล่นการเมืองแบบตุกติกต่างๆนานากันนะครับสำหรับการเมืองไทยวันนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ย้อนยุคนะครับเป็นเรื่องที่ย้อนหลังนะครับแล้วก็เป็นการเมืองแบบที่ประเทศไทยเองก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่เป็นการเมืองซึ่งถ้าใครบอกว่าการเมืองที่เป็นจริงมันเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าการเมืองแบบนี้คือการเมืองที่น่าสิ้นหวังแล้วก็การเมืองที่น่าผิดหวังนะครับประชาชนไม่อยากเห็นการเมืองแบบนี้เลยนะครับเพราะการเมืองแบบนี้ไม่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับเป็นการเมืองของฝ่ายซึ่งแพ้เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งปี 66 นะครับแต่ว่าพยายามจะยึดกุมอนาคตของประเทศยึดกุมชะตากรรมของประเทศไว้ที่ เครือข่ายตัวเองและเครือข่ายพวกพ้องของตัวเองดังนั้นวันนี้นะครับเป็นการเมืองที่ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่หลายคนเริ่มมีเสียงบ่นคิดถึงพลเอกประยุทธ์ผมเชื่อว่าคนที่ดูผมอยู่เนี่ยไม่ได้มีใครคิดถึงพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือความเบื่อหน่ายของประชาชนต่อสภาพการเมืองแบบที่พรรคเพื่อไทยเล่นนะครับการประเจิดประเจ้อนะครับของการรวมตัวของนักการเมืองรุ่นปู่ทั้งหลายที่ประเจิดประเจ้อรวมตัวกับนักธุรกิจกลุ่มผูกขาดของประเทศทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ประชาชนอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆว่าตกลงประเทศไทยวันนี้เป็นประเทศที่เป็นของประชาชนเฉพาะวันเลือกตั้งใช่หรือเปล่าแต่เมื่อการเลือกตั้งจบลงนะครับนักการเมืองกลุ่มนี้ก็พร้อมจะตีจากประชาชนและไม่เห็นหัวประชาชนไปจับมือกันเองนะครับแสดงพลังกันเองคิดแต่เรื่อง power play นะครับคิดแต่เรื่องของการแข่งแย่งอำนาจคิดแต่เรื่องการประลองกำลังกันหรือเปล่านะครับนี่คือการเมืองฝั่งรัฐบาลที่ กำลังเกิดขึ้นใน ภาวะปัจจุบันนะครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูอยู่นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk ด้วยแล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่า อยากจะรบกวนทุกท่านให้สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk กันนะครับการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมมาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับแล้วก็กดตรงคำว่า Community นะครับกดตรงคำว่า Membership นะครับกดไปตรงนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับปุ่มสำหรับการเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube ช่อง SiroteTalk นะครับก็เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับ วันนี้ระบบผิดพลาดเยอะจริงๆนะครับผมนั่งดูคมชัดลึกอยู่เนี่ยนะครับก็มีคนดูประมาณ800คนอันนี้ผิดปกติแล้วนะครับเพราะว่าเนชั่นเนี่ยมีคนตามประมาณ7ล้านถ้าช่องที่มีคนตาม7ล้านไลฟ์อยู่มีคนดู800คนเนี่ยมันผิดปกติแน่ๆแล้วนะครับดังนั้นเป็นกันทั่วไปหมดนะฮะวันนี้นะครับก็ ไม่ได้เป็นที่ผมนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งหลายคนบอกว่าผมเป็นคอมพิวเตอร์ผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเป็นปัญหาของระบบ YouTube จริงๆนะครับคมชัดลึกตอนนี้ไลฟ์พร้อมกับผมอยู่คมชัดลึกมีคนตามทั้งช่องเนี่ย7ล้านนะครับไลฟ์ตอนนี้มีคนดู800อันนี้ผิดปกติแน่นอนแล้วนะครับไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเป็นระบบของ YouTube นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมสบายใจแล้วนะครับที่เป็นปัญหาของระบบ YouTube ไม่ได้เป็นปัญหาที่ผมเองไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับท่านที่เป็นห่วงผมก็จะบอกว่าผมกดอะไรผิดผมกดอะไรผิดผมก็เครียดไปด้วยนะครับขอบคุณคุณอภิชาตินะครับขอบคุณอภิชาติบอกว่ากดเข้ามาดูอาจารย์เรื่อยๆว่าไลฟ์หรือยังไม่สนเตือนไม่เตือนขอบคุณคุณอภิชาติมากๆนะครับที่เข้ามานะครับวันนี้มันมีปัญหาการผิดพลาดที่ระบบจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณพิสแคนบอกว่าแสดงว่าคนดูหายเพราะ YouTube ไม่ขึ้นแจ้งเตือนก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับวันนี้เป็นหมดนะครับไม่ได้เป็นที่ผมนะครับคุณวายุบอกว่าวันนี้ไม่แจ้งเตือนจริงๆครับเห็นแดงๆว่าไลฟ์เลยเข้ามาดูนะครับก็ คุณอภิชาติบอกว่ากำลังเข้า scenario นั่งบนภูดูหมากัดกันมันวุ้ยนะครับก็ จริงนะครับสนุกดีครับแต่เป็นการสนุกที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการเมืองฝั่งผู้มีอำนาจเป็นการเมืองแบบนี้คือกลุ่มนักการเมืองเก่ากลุ่มนักการเมืองรุ่นปู่จับมือกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ของประเทศอยู่เบื้องหลังดันคุณทักษิณนะครับให้เป็นหัวขบวนของกลุ่มการเมืองเก่าที่นักการเมืองรุ่นปู่นักการเมืองรุ่นพ่อจับมือกับกลุ่มทุนที่ร่ำรวยสุดในประเทศอุปสรรคมีอยู่นิดเดียวคือฝั่งซึ่งมีแรงแค้นกับคุณทักษิณในฝั่งเดียวกันเองคือพลเอกประวิตรและคุณเฉลิมนั้นจะมีไม้เด็ดอะไรในการเล่นคุณทักษิณอยู่นี่คือการเมืองที่เราเรียกว่าการเมืองของชนชั้นนำนะครับเป็นการเมืองที่ประชาชนไม่ได้อะไรนะครับถ้าใครบอกว่าการเมืองที่เป็นจริงมันคืออะไรมันก็คือการเมืองแบบนี้ครับคือนักการเมืองรุ่นปู่นะครับนักการเมืองรุ่นพ่อ ทุกพรรคที่แพ้เลือกตั้งนั้นคุยกับนักธุรกิจรายใหญ่ที่เป็นเจ้าของทุนใหญ่ของประเทศนะครับแล้วผลักดันคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังคุณทักษิณเจรจาหว่านล้อมผลประโยชน์ต่างๆกันรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือไม่นะครับแล้วก็มีความขัดแย้งกันกับพวกเดียวกันอย่างพลเอกประวิตรและคุณเฉลิมจนกลายเป็นที่มาของแรงแค้นทางการเมืองนะครับการเมืองของชนชั้นนำเป็นการเมืองที่ประชาชนไม่ได้อะไรแล้วก็เป็นการเมืองที่ประชาชนไม่มีหวังนะครับ